อ่าวันนี้พี่ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาติวข้อสอบ ความรู้ความสามารถทั่วไปหรือว่าคณิตศาสตร์ของนายสิบตำรวจนะครับ เป็นข้อที่ สิบหกถึงยี่สิบ แล้วนะครับ นะ อ่าแล้วก็ใครที่มาดูคลิปติวนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้พี่ด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่เอาคลิปลงทุกวัน ในการที่พี่เอาคลิปลงทุกวัน มันอะไรเอ่ย ถ้าเราไม่กดติดตามช่องมันจะไม่แจ้งเตือนนะครับ แต่ถ้าเรากดติดตามช่องมันก็จะแจ้งเตือนทุกครั้งที่พี่เอาคลิปลงนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่เรากดติดตามช่องมันก็เป็นผลประโยชน์ของเรานั่นเองนะครับ มันก็เป็นผลประโยชน์ของเรานั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ ก็คือ ทุกวันพี่เอาคลิปลงทุกวันนะ ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปทุกคลิปเลย ก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้พี่ด้วยนะ แล้วก็คนที่ได้กี่คะแนนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ จบคลิปได้กี่คะแนนกันก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วย มีส่วนร่วมในการติวนะฮะ ถือว่ามีส่วนร่วมในการติวนะครับ อ่ะ ข้อที่สิบหกเขาบอกว่าอะไร อ่ะให้พวกเราทำนะฮะ ใครยังไม่ตอบก็หยุดคลิปก็ได้นะ หยุดคลิปแล้วก็ทำก่อน ทำพอได้คำตอบเสร็จก็กดคลิป ฟังพี่เฉลยได้เลยนะครับ ต่อไปนี้พี่จะเฉลยแล้วนะ อ่ะข้อที่สิบหกเขาบอกว่าอะไร ข้อที่สิบหกเขาบอกว่าจากภาพ a บวก b มีค่าเท่าไหร่ ข้อนี้ก็ง่ายๆนะ ไม่ยากนะ เราต้องหา a และ b มาให้ได้ พอได้ a และ b แล้ว เราก็ต้องอะไรครับ พอได้ a และ b แล้ว เราก็ a และ b มาบวกกันนะ ตามที่โจทย์เขาถามหาเลยนะ ทีนี้พี่จะเฉลยแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ตอบก็หยุดคลิปก่อนนะครับ แล้ว พอเราได้คำตอบแล้วเราค่อยกดคลิปให้มันเล่นเพื่อที่จะฟังพี่เฉลยนะครับ อ่า พี่จะเฉลยแล้วนะ เราจะสังเกตเห็นว่าอะไร จากสองมาสี่มันเพิ่มกี่อะไรเอ่ย ก็คือมันเพิ่มสองใช่ไหมครับ แล้วจากสี่มาหกมันก็เพิ่มสองนะ ทีนี้จากหกมาตรงนี้ เราสันนิษฐานได้เลยว่ามันต้องเพิ่มสองนะครับ มันต้องเพิ่มสอง มันก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ยหกบวกสองเป็น แปดนะครับ อ่า ให้เราสังเกตทีนี้ จากแปดมาสิบสามเนี่ย มันจะเพิ่มห้านะครับ มันจะเพิ่มห้านะ ไม่เชื่อลองดู สี่มาตรงนี้มันเพิ่มห้ามันจะเป็นเท่าไหร่ครับ อ่า มันจะเป็นเก้านะครับ ตรงนี้ มันจะเป็นเก้า แล้วจากเก้ามาสิบสี่มันจะเพิ่มห้า นะครับ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ ถูกต้องไหมครับ ทีนี้ เราจะทราบแล้วว่า b มีค่าเท่าไหร่ก็คืออะไรเอ่ย สิบสามบวกห้าใช่ไหมครับ มันเพิ่มห้านะ จากสิบสามมา b มันเพิ่มห้า เพราะฉะนั้นสิบสามบวกห้าเป็นสิบแปดนะครับ อ่า เราได้ b แล้วก็คือสิบแปดนะ พี่เขียนตรงนี้นะ b เราก็คือสิบแปด แล้ว a เราคืออะไร ก็ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นจากสองมา a ก็คือเพิ่มห้าเหมือนกันนะ a ก็คือเท่าไหร่เอ่ย เจ็ดนะครับ พี่เขียนตรงนี้นะ เจ็ดนะครับ ก็คือเจ็ดนั่นเองนะครับ ถ้าไม่เชื่อ ถ้ายังไม่เชื่ออีกก็ลอง ให้มันถึงสิบเจ็ดดูว่ามันจะถูกต้องไหมมันจะสัมพันธ์กันไหม เจ็ดบวกห้าเป็นเท่าไหร่ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองนะฮะตรงนี้คือสิบสองแล้วสิบสองบวกห้าก็คือสิบเจ็ด ถูกต้องนะครับถูกต้องแล้วนะการที่อะไรเอ่ยการที่เรา อ่าหาจำนวน ของ B อ่าหา B และ A เนี่ย มันถูกต้องแล้วก็คืออะไรมันเพิ่มทีละห้านะฮะ มันเพิ่มมาทีละห้าจาก แปดมาสิบสามมันเพิ่มห้าจากสิบสามมา B มันก็เพิ่มห้านะแล้วจากสองมา A เนี่ยมันก็เพิ่มห้าเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราเช็คทุกตัวแล้วมันตรงนะฮะมันตรงกับโจทย์ กับตารางเขากำหนดเลยนะฮะมันตรงกับตารางเขากำหนดนะครับ ถ้าเรายังไม่มั่นใจเราก็ลองดูตัวนี้อีกนะครับหกบวกห้าเป็นเท่าไหร่เอ่ยหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใช่ไหมสิบเอ็ดบวกห้าเป็นเท่าไหร่ครับ สิบหกนะครับพอสิบหก เพิ่มมาห้าก็คืออะไรยี่สิบเอ็ดใช่ไหมสิบหกบวกห้าก็เป็น ยี่สิบเอ็ดนะครับ ถูกต้องนะฮะถูกต้องเพราะฉะนั้นเราได้แล้วว่า A คือเจ็ดนะฮะ A ที่เราหาได้คือเจ็ด แล้ว B ที่เราหาได้คือสิบแปดเพราะฉะนั้นเจ็ดบวกสิบแปดมีค่าเป็นยี่สิบห้าตอบช้อยงอนะฮะข้อนี้ก็ง่ายๆนะครับไม่ยากอะไรเลยนะ ดูความสัมพันธ์เอานะครับดูความสัมพันธ์เอานะ ต่อไปไปดูข้อที่สิบเจ็ดนะครับข้อที่สิบเจ็ดเขาบอกว่าอะไรนะฮะ อ่าข้อที่สิบเจ็ดข้อนี้ก็ง่ายๆนะเขาบอกว่าจากรูปส่วนที่แรงเงามีพื้นที่กี่ตารางหน่วยนะฮะจากรูปส่วนที่แรงเงามีพื้นที่กี่ตารางหน่วยนะครับก็คือ ตรงที่แรงเงาสีฟ้าๆเนี่ยนะ เขาถามว่าตรงที่แรงเงาเนี่ยมีพื้นที่นะพื้นที่กี่ตารางหน่วยนะครับ อ่าข้อนี้พี่จะเฉลยเลยนะครับพี่จะเฉลยแล้วนะ ก็คืออะไร เราต้องหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมพื้นผ้านี้มาก่อนพอเราได้สี่เหลี่ยมอ่าพอเราได้พื้นที่ของสี่เหลี่ยมพื้นผ้าเสร็จแล้วเราก็หาพื้นที่ของสามเหลี่ยมที่ไม่แลเงานะครับเราก็หาพื้นที่ของสามเหลี่ยมที่ไม่ไม่แลเงานะ ทีนี้ได้พื้นที่ของสามเหลี่ยมที่ที่ไม่แลเงาแล้วทำยังไงต่อทีนี้ก็เอาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมพื้นผ้ามาลบกับพื้นที่ของสามเหลี่ยมที่ไม่แลเงาก็ได้คำตอบพื้นที่ ที่แลเงาแล้วนะครับอ่ะเราจะไปหากันเลย พื้นที่ของอะไรเอ่ยสี่เหลี่ยมพื้นผ้านี้ก็คืออะไร y และ x ใช่ไหมยาว y กว้าง x ใช่ไหมครับอ่ายาว y กว้าง x นะ สูตรของการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมพื้นผ้าก็คือกคูณยคืออะไรก กคือกว้างนะครับยคือยาวนะกคูณยก็คือกว้างคูณยาวนะฮะก็คือพื้นที่ อะไรเอ่ยพื้นที่สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับ อ่า ก็คือพื้นที่ของสี่เหลี่ยมพื้นผ้านั่นเองนะครับอ่ากคืออะไร ก x ใช่ไหม กว้างก็คือ x นะฮะ x คูณอะไร เครื่องหมายคูณพี่จะให้อ่าพี่จะไม่เขียนนะเครื่องหมายคูณพี่จะไม่เขียนนะครับ ก็คือมันจะ ติดกันก็คือมันคูณกันนั่นแหละนะครับ ก็คืออะไรกคือกว้างกว้างก็คือด้านนี้นะด้าน x ด้านนี้ก็มีค่าเป็น x นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันยาวเท่ากันนะด้านนี้ก็มีค่าเป็น y เหมือนกันเราจะเอาด้านไหนก็ได้นะครับ อ่ะกว้างก็คือ x ยาวก็คือ y เพราะฉะนั้น x คูณ y นะฮะมันติดกันก็คือมันคูณกันนะฮะ x และ y มันติดกันเนี่ยมันคูณกันอยู่นะครับแต่พี่จะไม่เขียนเครื่องหมายคูณนะ มันคูณกันอยู่แต่พี่จะไม่เขียนเครื่องหมายคูณนะฮะ อ่าเราได้พื้นที่ของอะไรเอ่ย เราได้พื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็คือกว้างคูณยาวใช่ไหมครับ แล้วเอามาลบกับพื้นที่ของอะไรเอ่ยมาลบกับพื้นที่ของสามเหลี่ยมที่ไม่แรงเงานี้ก็คือตรงนี้นะ สามเหลี่ยมที่ไม่แรงเงาก็คือสีขาวๆนี้นะ อ่ะ สูตรของสามเหลี่ยมที่ไม่แรงเงาคืออะไร หนึ่งส่วนสองคูณอะไรเอ่ย หนึ่งส่วนสองคูณ ฐานคูณสูงสูงคือตรงไหน เราจะเห็นฐานมันก็คือตรงไหนครับ ฐานมันก็คือด้าน x นี้นะครับฐานของสามเหลี่ยมที่ไม่แรงเงาก็คือด้าน x นี้อ่ะสูตรของพื้นที่สามเหลี่ยมนะฮะ การหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมมีสูตรอยู่ว่าก็คือหนึ่งส่วนสองใช่ไหม คูณฐานฐานคือก็คืออะไร ฐานมันก็คือด้าน x นี้นะฮะฐานมันก็คือจากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็คือมีค่าเป็น x นะครับมีค่าเป็น x ก็คือตัวนี้นั่นเองนะมีค่าเป็น x เราก็ใส่ ค่าแทนค่าเป็น x ลงนะครับ แล้วสูงตรงไหน สูงมันก็คือตรงเส้นปะที่พี่ขีดเส้นอ่าขีดเส้นให้นี้นะครับก็คือเป็นเส้นปะที่พี่ขีดเส้นให้นะครับ เส้นปะสีแดงๆนะครับก็คือความสูงของสามเหลี่ยมนะครับ มีความสูงก็คือ y นะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็คือยาว y นะครับก็คือสูง y นั่นเองนะ เห็นไหมมันยาวเท่ากับ y ใช่ไหมครับอ่าจากตรงนี้ ถึงตรงนี้ก็คือ y ใช่ไหมอ่าก็คือหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ฐานก็คือ x สูงก็คือ y ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราลบกันได้เลยไหม คำตอบก็คืออะไรลบกันได้เลยทำไมถึงบอกว่าลบกันได้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวแปรเหมือนกันเราสามารถลบกันได้เลย ข้างหน้า x และ y เนี่ยไม่เขียนตัวเลขให้เรารู้เลยว่ามันคือเลขหนึ่งนะครับ ข้างหน้า x และ y เราไม่เขียนตัวเลขก็คือให้เรารู้เลยว่ามันคือเลขหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า หนึ่งลบกับหนึ่งส่วนสองนะครับ x y ก็ก็เอามาเหมือนกันนะครับ ก็จะได้อะไร x y ลบหนึ่งส่วนสอง x y นะฮะ ข้างหน้านี้ไม่เขียนเลขหนึ่งก็คือให้เรารู้เลยว่ามีค่าเป็นหนึ่งนะจะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย จะได้เท่ากับ หนึ่ง ส่วน สองใช่ไหม x y ทำไมได้หนึ่งส่วนสอง x y มันก็มีค่าเท่ากับหนึ่งลบกับหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับส่วน x y มันเหมือนกันตัวแปรเหมือนกันเราก็เอามาเหมือนเดิมนะฮะ x y เราก็เอามาเหมือนเดิมเอามาแค่ อะไรเอ่ยเอามาแค่ x y ใช่ไหมเพราะว่ามันตัวแปร x y เหมือนกันใช่ไหมครับเราก็มาเหมือนเดิมข้างหน้า x y ตัวนี้เราไม่เขียนก็คือให้เรารู้เลยว่ามันคือเลขหนึ่งนะ ก็ได้หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยก็เอาสองคูณหนึ่งเป็นสองลบกับหนึ่งได้เท่ากับหนึ่งใช่ไหม ข้างล่างก็คือสองเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองได้หนึ่งส่วนสองนะครับ หนึ่งส่วนสองถ้าเราจะเขียนเป็นจุดทศนิยมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุดห้า นะฮะ ก็คือ ศูนย์จุดห้า หรือเราจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าหนึ่งลบกับ ศูนย์จุดห้า นะครับ หนึ่งลบกับ ศูนย์จุดห้า มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะฮะ เข้าใจไหมนะฮะ ศูนย์จุดห้า ถ้าเขียนเป็นเศษส่วน ก็คืออะไร หนึ่งส่วนสองใช่ไหม อ่าจะได้หนึ่งส่วนสองนะครับ ถ้าเราเขียนเป็นจุดทศนิยมเราก็จะได้ ศูนย์จุดห้า นะฮะถ้าเขียนเป็นเศษส่วนเราก็จะได้หนึ่งส่วนสองนะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งพี่บอกแล้วว่าหนึ่งเราจะไม่เขียนใช่ไหม ช้อยมันไม่มีหนึ่งส่วนสอง x y แต่มันมีเฉพาะ x y ส่วนสองใช่ไหมครับแต่หนึ่งเราจะไม่นิยมเขียนกันนะครับหนึ่งข้างหน้า x y เราจะไม่เขียนนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบช้อยคอนะครับ ช้อยคอนะตรงกับช้อยคอนะครับ ก็ง่ายๆนะครับหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมพื้นผ้ามาเสร็จ เราก็เอามาลบกับพื้นที่ของสามเหลี่ยมที่ไม่แรงเงาเราก็จะได้พื้นที่ของ ที่แรงเงานะครับ เราก็จะได้พื้นที่ที่แรงเงานั่นเองนะครับ อ่าสูตรของสามอ่าพื้นที่สามเหลี่ยมก็อะไร หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงฐานก็คือ x สูงก็คือ y นะครับ ก็ง่ายๆนะ ข้างหน้า x y ไม่เขียน อ่าเราไม่เขียนตัวเลขให้เราสันนิษฐานได้เลยมันก็คือหนึ่งมันคือเลขหนึ่งนะครับถ้า เราไม่ได้เขียนตัวเลขให้เรารู้เลยว่ามันคือเลขหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ x y ลบกับหนึ่งส่วนสอง x y ก็จะได้เท่ากับหนึ่งส่วนสอง x y นะครับแต่หนึ่งเราไม่นิยมเขียนหน้า ตัวแปรใช่ไหม อ่าเราก็จะได้ x y ส่วนสองแค่นั้นเองนะครับ อ่าต่อไปไปดูข้อที่สิบแปดกันนะครับ ข้อที่สิบแปดเขาบอกว่าอะไรนะ ข้อที่สิบแปดเขาบอกว่าข้อใดเกิดจากการซ้อนภาพที่กำหนดให้นะครับ อ่ะ เราเอาภาพนี้ภาพที่หนึ่งเนี่ยมาซ้อนกับภาพที่สองมันจะเป็นภาพไหนนะครับ ข้อนี้ง่ายๆนะข้อนี้ง่ายๆเลย พี่ขอเฉลยเลยนะครับตอบ ช้อย ข้อสามนะครับตอบคอนะ ง่ายๆนะครับพี่เฉลยเลยก็คือตอบช้อยข้อสามนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองเอามาซ้อนกันดูนะครับอ่า ลองมาซ้อนกันดูมันจะเป็นภาพที่สามนะครับ อ่าต่อไปข้อที่สิบเก้า ข้อที่สิบเก้า เขาบอกว่าอะไร ถ้าหมุนภาพที่กำหนดให้แบบอะไรเอ่ย แบบตามเข็มนาฬิกา นะฮะ ไม่ใช่ทวนนะฮะตามเข็มนาฬิกานะฮะ จะได้ภาพตรงกับข้อใดนะฮะ ข้อนี้ก็ง่ายๆนะฮะก็คือหมุนภาพนี้นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาก็คือหมุนมาด้านไหน ด้านนี้นะครับอ่าหมุนด้านนี้นะครับ หมุนมาตามลูกศรที่พี่ขีดให้เลยนะครับ ถ้าทวนเข็มนาฬิกามันจะเป็นแบบนี้นะถ้าทวนเข็มนาฬิกานะครับอ่ามันจะ มันจะหมุนมาแบบนี้นะ แต่ถ้าตามเข็มนาฬิกามันก็จะหมุนมาแบบนี้นะแต่ ข้อนี้เขาไม่ได้ถามอ่า แบบทวนเข็มนาฬิกาแต่เขาถามแบบตามเข็มนาฬิกาก็คือหมุนแบบลูกศรที่พี่เขียนให้นี่เองนะครับ ตอบก็คือช้อยข้อข้อสามนะครับตอบช้อยคอนะช้อยข้อสาม ลองเอาภาพที่กำหนดให้เนี่ยหมุนตามเข็มนาฬิกาดูมันจะเป็นภาพนี้เลยนะถ้าไม่เชื่อลองหมุนดูนะครับ ลองหมุนดูนะครับ ข้างบนนี้มันก็จะอยู่ข้างล่างเห็นไหมเห็นไหมครับอ่า แล้วไอ้ข้างล่างนี้มันจะอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นไหมมันจะตามเข็มนาฬิกานะครับอ่ะต่อไปข้อที่ยี่สิบคือข้อที่สุดท้ายแล้วนะครับมันจะเป็นอะไรนะไปดูกันเลย ข้อที่ยี่สิบเขาบอกว่าอะไร ข้อใดเกิดจากการซ้อนภาพที่กำหนดให้ซ้อนภาพอีกแล้วนะครับ ก็เอาภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองมาซ้อนกันนะครับ มันจะได้ภาพไหนนะ อ่ะเอาภาพนี้มาซ้อนกับภาพนี้นะ พี่จะ อ่ะซ้อนแล้วดูซ้อนให้ดูเลยนะครับ อ่ะเราจะได้แบบนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นเส้นนี้ไหมเนี่ยเห็นเส้นสีดำๆนี้ไหมอ่ะ มันก็จะได้แบบนี้นะครับลองซ้อนดูนะครับ อ่ามันจะได้แบบนี้สมมุติว่ามันตรงนะครับ อ่าแล้วทีนี้ ไอ้สีดำๆสามเหลี่ยมสีดำๆที่มันแรงเงามันก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่า มันก็จะมาแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่าพี่เอาสีเทาก็แล้วกันนะ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้นะ นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ข้างบน ข้างล่างก็เหมือนกันครับ ข้างล่างก็เหมือนกันนะครับ อ่ะ ตรงนี้พี่จะเป็นสีเทานะครับ ให้สีมันใกล้เคียงกันที่สุดนะ อ่า และทีนี้ไอ้ไอ้สามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ย เห็นไหม พี่ก็จะเอามาซ้อนตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นภาพในข้อไหนเอ่ย ตรงกับช้อยข้อไหนครับ ก็ง่ายๆนะ ข้อนี้ ลองซ้อนภาพดู คือจริงๆแล้วไม่ต้องอะไรเอ่ย ไม่ต้องไอ้วาดแบบนี้ก็ได้นะครับ คือดูพอเราดูใช้ตาดูเราก็รู้แล้วว่ามันตรงกับช้อยข้อสามนะครับ พูดง่ายว่าเราใช้ตาดู เราก็รู้แล้วว่ามันตรงกับช้อยข้อสามใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นไอ้แบบนี้เหมือนกันเลยเห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ ไอ้เส้นตรงนี้ก็จะมีนะครับ เนี่ยเห็นไหมเส้นตรงนี้ก็จะมีนะ เพราะฉะนั้นตรงกับช้อยข้อสามนะครับ ข้อนี้ไม่มีเส้นตรงนี้ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ก็ผิดนะครับ ไม่มีนะครับ ผิดแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ผิดแล้วนะครับ เนี่ย อ่า ตรงนี้ถูกอยู่นะครับ แต่ตรงนี้มันผิดนะ เส้นนี้ก็ถูกนะครับ ข้อนี้ตรงนี้ถูกนะ เส้นไม่มีจึงผิดนะครับ ตรงนี้ก็ถูกนะ แต่มันมันไม่มีเส้นนะครับ มันไม่มีเส้นตรงนี้มันจึงผิดนะครับ ตรงกับช้อยข้อสามนะ สำหรับคลิปติวนี้ถามว่ายากไหม ตอบเลยว่าไม่ยากนะครับ <laughs> ไม่ยาก เป็นข้อสอบที่ง่ายนะ เป็นข้อสอบที่ง่าย ยังไม่ถึงระดับที่ปานกลางเลยนะครับ เป็นข้อสอบที่ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะครับ เป็นข้อสอบที่ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียว พี่เอามาให้พวกเราทำเล่นๆกันดูนะ ว่าจะถูกห้าเต็มกันไหม พี่หวังว่าคลิปติวนี้พวกเราจะได้ห้าเต็มกันทุกคนนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันง่ายนะ เพราะว่ามันง่ายนะ อ่าสำหรับคลิปติวนี้พี่ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ให้ความสนใจในการติวนะ ที่ให้ความสนใจในการติว ให้ความสนใจในการพัฒนาตัวเองนะครับ จนกว่าจะถึงวันสอบนะครับ พี่ก็ขอให้พวกเราสอบติดทุกคนนะครับ ใครที่เข้ามาดูก็ขอให้พวกเราสอบติดกันทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณครับ